ฟ้าอยู่ไหนอะ
อยู่ที่นอน ลบมาครับทิ้งนะ
ฮะ
ตะวัน ลบมาครับทิ้งนะ
อืม เดี๋ยวค่อยโหลดใหม่
ลบลบลบมันไม่ดีนะตะวันนะ
ทำไม
อ้าวอัดแล้ว ลืม กดอัดไปแล้วอ่ะชิบหายละ
อืม
ช่างมันมา
ดูสิ
อืม
เข็ม
เดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่าเล่นเกมกับเด็กสวยเว้ย ได้ไหม เอ้ยพี่หาของไม่เจอว่ะฟ้าเมื่อกี้พี่ตายตรงไหนวะ ฮะ ดูดิ
รู้ด้วยไหมล่ะ
เอ้าเมื่อกี้พี่ตายตรงไหนพี่ยังจำไม่ได้ <laughs> โคตรแย่แต่พี่ไม่มีของเลยพี่ไม่ได้ของลงมาเลย แม่งแย่ยิ่งกว่าอีก เออเอ้ย ใช่ป่ะตายตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้อัดคลิปด้วย ปะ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 
อืม
เอ้เด็กสวยมวย ขอของมั่งดิ เอ้ยขอของหน่อย
ไม่ให้
อะไรล่ะตัวตะวันไม่ได้เล่นนะ
ได้เลยทำไมจับมือ
เอาไปแล้วก็รอ
บ้า มาขอของหน่อย
เราต้องไปโหลดคู่มาเล่น
ฮะ
คู่อ่ะมันจะได้ของทุกอย่างเลย
เออเราด้วยอยู่ไหนวะเอ้ยเมื่อกี้พี่ตายตรงไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว เจอที่ที่ตายแล้วแต่แม่งไม่มีที่ขุดด้วยที่ขุดแม่งพัง
<laughs> ตายอีก
ใช่ตายตายอีก <laughs> แล้วทีนี้ไม่มีของเลย
มันอยู่ตรงไหนจะไปเอาให้
มันไม่มีแล้วมันมีแต่แอปเปิลทองแล้ว
ไปเอา
มันก็ต้องทำเซตศูนย์มาทำเซตหนึ่งเลย
ไปเอาในบ้านหนูก็ได้มันมีอันนั้นอยู่
ย่าโดดไปตก
ในบ้านหนูมันมีเพชรอยู่
ฮะ
บ้านบ้านหลังใหญ่นะ
หลังใหญ่เหรอมันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างในห้อง
บ้านฟ้าแม่งโคตรใหญ่
หาทางกลับไม่เจอ
โง่ สวยมวย
เด็ก ไม่ได้โง่
เขาเรียกว่าสวยมวยเขาไม่เรียกว่าโง่โอ้พูดไม่พอเลย
พี่บ่าวอะไรพูด
ฟ้าแหละพูดพี่ไม่เกี่ยวพี่ไปสเกลให้มา
พี่บ่าวพูด อะไร
อะไรอันนี้มันเปิดยังไงวะ
ทางกลับมันอยู่ไส หาทางกลับไม่เจอ
ธนูมา
ธนูไม่มา
มีแอปเปิลด้วยเอาแอปเปิลมาด้วย อันนี้มาด้วย
หากลับไม่เจออ่ะ
ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้ครับ
เจอผี
อันนี้มาอันนี้มาด้วยแจม
นี่ไง
เอาแล้วเข้าห้องน้ำมาทำไมวะเนี่ย ห้องน้ำมีอะไรอ่ะมาดูกัน
ไม่มีอะไร
โอ้ลังเปล่า ตั้งไว้ทำไม
ตั้งไว้เฉยๆเก็บของแต่ลืมเก็บ
มั่วปะเนี่ย
จริงว่าจะเก็บของแต่เสือกลืมเก็บ
ที่ทำไมเด็กมันไม่
เน็ตมันช้าเน็ตพี่บังอะ
อ้าวใช่เน็ตพี่เหรอ เอาพี่ปล่อยเน็ตอยู่ ไม่ได้กูปิดแล้วเน็ตกาก
นี่แหละ มันช้า
ที่ปิดแล้วนะเน็ตกาก
เดี๋ยวเปิดไปก่อนน้องมันโหลดอันนี้อยู่
เอ้า โอ้ยปิดปิดตลอดตะปอบ บ้าต่อ พี่ได้ของแล้ว มา
ไปขโมยบ้านหนูไง
<laughs> เอ้ยพี่ไม่ได้ใช่พี่ไม่ใช่โจรเอ้ย มาติดเอฟเฟกต์ slow motion หลายรอบแล้วเนี่ย
โจรไม่ปล้นใจ จบ
ปวดใจไม่ได้ใจยังเต็มอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
หาทางออกไม่เจอพี่บัง
ถ้าแฟนฟ้ามาดูคลิปนี้พี่ว่าพี่โดนต่อย <laughs> มันจะสวยมวยมากเลยนะเว้ย
ทางออกมันอยู่ไส
อยู่ตรงที่พี่ยืน
อยู่ตรงนั้นก่อนนะ
ไม่ เดินไปละเดินเล่น
ตัวหนังสือเด็กจี๊ดเดียว มันกลับไม่ได้อะ
เดินมาหาพี่ดิ
มองไม่เห็น
ฟ้าอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ข้างบนไหนวะ
เนี่ยเงยหน้าขึ้นมามันจะเจอกันอยู่แต่มันทีนี้ มันมืดอ่ะ
แต่มันก็จะไม่เจอเพราะว่าพี่หาไม่เจอ
โอ้เจอผีหนูเจอผี
อ่าพี่ตก จะขึ้นยังไงวะเนี่ยเออเออใส่มวยอีกแก
หนึ่ง ยิงธนูแป๊บ
มันไง
โว้ยโว้ยมันระเบิดใส่หนู
ยิงยิงธนูอะไรอ่ะ
ยิงธนูใส่ใส่ผีแต่ผีเสือกระเบิดใส่
เอาพี่ไม่ได้เอาไฟมาวะ
เสียเดียวนะ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เสียงมันคุ้นๆนะจ๊ะ
พี่บังอยู่ใจนี่
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่อยู่ไหน อยู่ทางที่มีท็อตเป็นร้อยอ่ะ มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่น
มีกระเทยเป็นหมื่น เพื่อนหนูมาร้องอย่างนั้นแหละมีผู้หญิงเป็นร้อยมีกระเทยเป็นหมื่นแต่กระเทยนั้นเหมือนคนอื่น
พี่ว่าเพื่อนเองนี่สติไม่ค่อยดีนะ ไปไปไป คลิปนี้มันจะไม่มีการสวัสดีสวัสดีเลยนะเพราะว่าแม่งโคตรสวยมวยเลยอะ
เห็นพี่บังแล้วเห็นพี่บังแล้ว เห็นพี่บังแล้วเห็นพี่บังแล้วแต่กลับไม่ได้แถมแถม
พี่จะเขียนชื่อคลิปใหม่พี่รู้ชื่อคลิปใหม่ละ
พี่บัง พี่บังลงมาก่อน
เดี๋ยวดิขุดเล็กอยู่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันดูชื่อพี่บังมันใกล้มากเลยนะเนี่ย
ฟ้าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี
ผีบ้า
<laughs> ก็เกินละ
คลิปผีบ้า
จะเขียนชื่อคลิปว่ารวมมิตรคิดก็พูด
อยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่บังอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
เนี่ยพี่บัง
อยู่ตรงที่
เนี่ยพี่บังอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ฟ้าอยู่ข้างล่างไงพี่อยู่ข้างบน
นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วพี่บังยืนอยู่ตรงนั้นหนูขุดเอา
<laughs> โคตรแย่เลย
หาหาไม่เจอเนาะ
พรุ่งนี้มาช่วยทำคลิปด้วย เคมา
ไม่
อ้าว สวยมวย
ทำเองไม่เป็นหรือไง
มาช่วยทำด้วยเดี๋ยวจะทำคลิปไมค์ครับเนี่ยแหละ
ไม่
จะลงไม่แต่คลิปไมค์ครับนั่นแหละเพราะไม่รู้จะลงคลิปอะไร
หนูก็ลงได้นะแต่ว่ายังไม่ได้โหลดแอป แอปดาวน์วันนั้นมา
อ๋อก็โหลดมาดิแต่ของพี่ไม่ต้องใช้อะเว้ยเพราะของพี่มันมีไออยู่ในเครื่องอยู่แล้ว
ดีจัง มีกระเทยเป็นร้อยมีกระท่อมเป็นหมื่นกระท่อมมีด้วยเหรอ
<laughs> สวยมวยละ เอ็งมาสวยมวยกันไปอ้าวแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยฟ้า ฟ้าทำอะไรอย่าดูด้วยสนใจไหม
ทำไมเน็ตมันกระโปงแบบนี้
พี่อัดวิดีโออยู่ไงมันก็เลย กาก บ้าหรอกแม่งกากอยู่แล้วล่ะ รถอะไรมาขายวะ
หาหิวอะไรมาขายอีกแล้วทีนี้
อะไรมาขายก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆ
กูไม่กิน
<laughs> ถึกต้าครับผม อะไรวะฟ้า หืม
อะไรก็ไม่รู้รอดซ่อง อะไรก็ไม่รู้มันเหมือนรอด
อะไรวะ นี่นี่ โอเคแล้วก็เดิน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  <laughs> ยังเร็วอ่ะ ไปกันแบบสวยมวยต่อแล้วนะครับผม เราแกล้งเด็กวะเออแกล้งเด็กเข้าตัวเองเฉยเลย เออไปไหนวะ อ๋อน้องตะวันตะวันพี่ฟ้าไปไหน
ไม่ ไม่รู้
ปล่อยไหม <laughs> แอบเพื่อ
ไม่ได้แอบยืนคนนิ่งไง ไม่เคยไม่รู้เลยไง คนนิ่ง
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่สน
ตาบอดหรือไง
ฟ้าเลือดฟ้าเลือดเท่าไหร่อ่ะ
แบด
ฮะ
แบดเหรอ
เลือด
อ้ายพี่บางตี
<laughs> ตีฟ้าเข้าตัวเองอะดูดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินแอปเปิลก่อน
เหลือเหลือตายไปสอง ชมหน้าไม่ยอมกลับมาเอง
เปล่าพี่กดอะไปเกือบหมดเลยนะเว้ยแต่ว่าไอ้นี่
มันขึ้นมาใหม่
ไอ้ที่มันไอ้นี่เว้ย ยังไงวะ
มันขึ้นมาใหม่
เออมันก็ขึ้นมาเฮ้ยเจออะไรตีวะ อะไรจะสู้จะสู้เปล่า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 
ไปสู้ข้างบนเพราะว่าของจะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยฟ้าแล้วพี่ล้างโลกอ่ะ เอ้ย ฟ้าแล้วพี่เกิดในบ้านด้วยแล้วของมันอยู่ข้างล่างเอ้า
ว้ายฉันได้ของมันไปฮ่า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 
ฟ้าเอาของมาคืนด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่คืนนะไม่คุยด้วยละ
มันไม่มีอะไรให้คืนเนี่ย
เฮ้ยแล้วของมันตกอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
เนี่ยเต็มตัวแล้วไม่มีอะไรให้คืนเอ้ยแล้วมืดพอ
แอบกินแอปเปิลพี่บัง
เอ้ยมืดพอดีเลยไปนอนดีกว่า
นี่ไงธนูของพี่บังเนี่ย
พี่ขึ้นบ้านแล้วนะพี่เข้าบ้านนอนก่อนนะ ฟ้านอนเลย มันมืดแล้ว
นอนตรงนี้อีกแล้ว
เอ้ยพี่ว่าพี่จะปิดคลิปละ เอ้ย
เช้าอันแสนมืดหมาย แล้วทางอวกมันอยู่ไหนวะเนี่ย
คลิปนี้ควรมีคำคมไหม
ไม่มี
อืมดีละ
ผมผมอาจจะบ่เชียบ เธอหาเชียบขึ้นมานะ
แต่ว่าผมนะบะมีกับนะคะ
คำคมแค่ลมปากคำว่ารักเธอต่างหากที่เป็นความจริง
อะไรวะ
เวลาไม่เคยทำให้ใครเสียคนแต่ใครบางคนต่างหากที่ทำให้เราเสียเวลา
อะไรฟังไม่รู้เรื่องแทมแทม
<laughs> คนอื่นอาจจะไร้เทียมทานแต่ผมไม่ทานกระเทียม
อะไรวะ ขาดกระเทียมอ่ะแสดงว่าพี่บังแดกกระเทียมเหรอ แดกกระเทียมทุกวันไม่แดกไม่ตายไม่แดกก็ตาย
หึ
หาทางกลับให้หน่อยดิ
บ้า <laughs> อะไรอะ
หาทางกลับไม่เจอ
อะไร เอ้ยฟ้าเดี๋ยว เอ้ย นี่คือคำคมสุดท้าย เวลาไม่เคยทำให้ใครเสียคนแต่ใครบางคนต่างหากที่ทำให้เราเสียเวลา
น่าฟังพี่บังไม่รู้เรื่อง
จบ
ไม่จบ
จบจบจบคลิป